ได้เลยครับนี่คือสคริปต์รีวิว Dodge Ram Thangstan ความยาวประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ คำตามที่คุณขอไม่มีหัวข้อและเป็นภาษาไทยพร้อมใส่ชื่อช่อง The Auto Car Review s a f e l e n ให้เนียนในวัดดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง The Auto Car Review s a f e l e n วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวกระบะที่หลายคนตั้งตารอ Dodge Ram Thangstan รุ่นใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์ดุดันสมรรถนะทรงพลังและภายในที่หรูหราแบบที่ไม่ค่อยเห็นในกระบะรุ่นอื่นๆ ถ้าคุณชอบรถกระบะที่ทั้งสวยแข็งแรงและพร้อมลุยทุกรูปแบบต้องดูคลิปนี้จนจบครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Dodge Ram Thangstan มาพร้อมกระจังหน้าโฉมใหม่ที่ดูบึกบึน ฝากระโปรงหน้าแบบสปอร์ตที่มีเส้นสันคมชัด ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวยาวที่เชื่อมเข้ากับซุ้มล้ออย่างลงตัว เส้นสายรอบคันดูสะอาดตาแต่แฝงไปด้วยพลัง ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว และถ้าคุณเลือกแพ็กเกจออฟโรดจะได้สเก็ตกันกระแทกใต้ท้องรถและซุ้มล้อที่ดูกว้างขึ้น ทำให้รถดูพร้อมบุกป่าฝ่าดงได้จริง ไม่ใช่แค่เท่ๆไว้ในเมืองพอเข้ามาภายในจะสัมผัสได้เลยว่านี่ไม่ใช่กระบะธรรมดาภายในตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มพรีเมียม เบาะหุ้มหนังเดินตะเข็บตัดสีมีให้เลือกทั้งลายไม้แท้หรืออลูมิเนียมขัดเงาขึ้นอยู่กับรุ่น พื้นที่โดยสารกว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลัง และยังเก็บเสียงได้ดีมากทำให้การขับขี่เงียบสบายหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้ววางแนวตั้งใช้ระบบ Uconnect ห้า ที่ลื่นไหลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใครที่ชอบฟังเพลงสามารถอัปเกรดเป็นชุดลำโพง Harman Kardon เสียงใสระดับคอนซิรอด้านสมรรถนะ Dodge Ram Thangstan ให้ทางเลือกเครื่องยนต์ สอง แบบเริ่มจากเครื่อง วี หก สามจุดหก ลิตรที่มาพร้อมเทคโนโลยี e-Torque ช่วยประหยัดน้ำมันและถ้าอยากได้พลังขั้นสุดต้องเลือกเครื่อง hemi V แปด ห้าจุดเจ็ด ลิตรที่ให้แรงม้าและแรงบิดมหาศาลจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้เรียบเนียน ความสามารถในการลากจูงทำได้เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ถ้าติดตั้งอุปกรณ์ครบระบบช่วงล่างแบบถุงลมปรับอัตโนมัติช่วยให้ขับนิ่มแม้บรรทุกหนัก และยังลดระดับรถลงเวลาเข้าออก อกทำให้สะดวกขึ้นด้านความปลอดภัย Dodge ก็ไม่ลืมใส่เทคโนโลยีมาเต็มทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนกล้องมองรอบคันและระบบเตือนจุดอับสายตาทำให้การขับรถคันใหญ่ๆแบบนี้ง่ายและปลอดภัยกว่าเดิมราคาของ Dodge Ram Thangstan เริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่น กลางกลางดอลลาร์สหรัฐและถ้าเลือกตัวท็อปพร้อมออปชั่นครบ ราคาจะไปถึง เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ถือว่าคุ้มสำหรับคนที่อยากได้กระบะที่ทั้งหรู เท่และแรงในคันเดียววันนี้คือรีวิวเต็มๆของ Dodge Ram Thangstan ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง The Auto Car Review s a f e l e n และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับกระบะคันนี้ หรือคุณอยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวต่อ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับคุณอยากให้ผมปรับโทนให้สนุกเป็นกันเองแบบยูทูบเบอร์มากขึ้น เหมือนพูดคุยกับเพื่อน หรือคงโทนรีวิวแบบมืออาชีพอย่างที่เขียนให้ดีครับ ได้เลยครับนี่คือสคริปต์รีวิว Dodge Ram Thangstan ความยาวประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ คำตามที่คุณขอไม่มีหัวข้อและเป็นภาษาไทยพร้อมใส่ชื่อช่อง The Auto Car Review s a f e l e n ให้เนียนในวัดดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง The Auto Car Review s a f e l e n วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวกระบะที่หลายคนตั้งตารอ Dodge Ram Thangstan รุ่นใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์ดุดันสมรรถนะทรงพลังและภายในที่หรูหราแบบที่ไม่ค่อยเห็นในกระบะรุ่นอื่นๆ ถ้าคุณชอบรถกระบะที่ทั้งสวยแข็งแรงและพร้อมลุยทุกรูปแบบต้องดูคลิปนี้จนจบครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Dodge Ram Thangstan มาพร้อมกระจังหน้าโฉมใหม่ที่ดูบึกบึน ฝากระโปรงหน้าแบบสปอร์ตที่มีเส้นสันคมชัด ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวยาวที่เชื่อมเข้ากับซุ้มล้ออย่างลงตัว เส้นสายรอบคันดูสะอาดตาแต่แฝงไปด้วยพลัง ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว และถ้าคุณเลือกแพ็กเกจออฟโรดจะได้สเก็ตกันกระแทกใต้ท้องรถและซุ้มล้อที่ดูกว้างขึ้นทำให้รถดูพร้อมบุกป่าฝ่าดงได้จริง ไม่ใช่แค่เท่ๆไว้ในเมื่อพอเข้ามาภายในจะสัมผัสได้เลยว่านี่ไม่ใช่กระบะธรรมดา ภายในต